สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สู่คู่สู่คนนะครับ เอามากับยายหลอนพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
โอ้ยได้เมนูแซ่บๆเลยแม่เนาะ แมงวันคือหลายเด้วะ มากิน
เจ้าถิ่นหลายหลายพี่น้อง
หนีมากินยังคืนยังนำมาอยู่พี่น้อง <laughs> หนึ่งมันยังบ่นอนเนาะแมงวันเนาะ
เออ
พี่น้องเด้อพี่น้องอู้ยโตไข่ๆเด้อเด้ออู้นะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โตไข่เลยอู้เน้นๆเลยพี่น้องกบนาเด้อครับเด้อนี่หัวแหลมๆพี่น้อง กบนาหัวแหลมๆเลยแม่เนาะ
เออหัวยาว
แม่นบ่แต่ว่าหัวยาวๆแต่ว่ามันกบอัน เลี้ยงมันสิโตปุๆเพิ่นว่าปุ่มๆนั่นแม่เนาะ
ๆตัวสั้นๆ
เอาแม่กินเลยดีกว่านี่มีผัก แจ่วพี่น้องแจ่วพริกสดเพิ่นพริกดิบแล้วก็มีบักบวบบักงวงิ้วโอ้หลายอย่างเลยพี่น้องเด้อ
มาพี่น้องแซ่บๆนำกัน
แม่กินเลยเนี่ย
นึ่งกบไข่
ข้าวเหนียว ข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เด้อเด้อกินข้าวแลงตอนค่ำๆ
กบนานี่อุ้ย คักแล้วบัดนี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง พี่ตัวไข่
เจ้าถิ่นหลายหลาย
ตัวไข่เอาให้ยายดีกว่าตอนนี้เอาแม่ตัวไข่เด้อไปเด้อ นี่ก็แม่นพี่น้อง <laughs> หกตัว แต่ว่ากบไข่บ่ได้อครับเด้อ <laughs> หวาน แซ่บของแท้เลยพี่น้อง
เจ้าถิ่นกวนขนาด
กัดเลยเด้อ ไม่ต้องบีเลย
เข้าไป
เนาะ แรงมันนี่แม่ แซ่บของแท้พี่น้อง หนึ่งกบสมุนไพรนะครับเด้อ เนาะ
นี่
แล้วมัน หมาอยู่ข้างๆพี่น้อง <laughs> อยู่ข้าง ไว้มันแม่อยู่ก่อนแล้วมัน แรงบั่นมัน
โอ้ยหลงว่าแต่สิชวดกันให้ปวกเว้ย
เนาะเขาอุ่ยกบนา มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บขนาดเด้อ
คุยเอาเจ้าลุบออก กบยามกระดูกแข็ง
กระดูกแข็ง กบนา
บ่คืออึ่ง
ขนาดยังคืนยังมีแว่นพี่น้อง มันบ่อยู่บ่นอนบ่ ค่ำๆ เนาะ แซ่บอีหลีแม่กบ นึ่งกบนา แต่ว่าไข่นี่พี่น้องเนาะ ไข่ทุกตัวเลย บีเบิ่งขา บีเลยเบิ่งไข่เลย ซ่อนไข่คัก ตักเบิ่งพี่น้อง คักแท้เนาะบัดเนี้ย
ไข่ติดปาก
นั่น ลมพี่น้อง คือฝนสิตกนี่ล่ะ ให้มันตกแน่ มันฮ้อนหลาย
ค่ำมาเย็นช่วยๆ เนาะ อากาศเป็นใจครับ โอ้ จะไข่เว้ย
ไข่ดี กบนี่สิกระดูกแข็งนะพี่น้องเนาะ สิกระดูกบ่แม่นกระดูกอ่อนคืออึ่งนะ <laughs> เนาะ
ยามมัน บ่คือเดือน 12 อะ ไปไป
เดือนใดก็แข็งเบิดละกบนะ <laughs> มันกบหน่อยอะ
แม่น
กบใหญ่ กบนาเบิ่งง่ายๆ พี่น้อง กบนากบเลี้ยงเบิ่งง่ายๆ เบิ่งที่อันหยังก็หัวมันยาวๆ ตัวมันจะยาว ธรรมชาติ มื้อก่อนป่นใส่แมงดา มื้อนี้นึ่ง น้อง น้องอยู่ข้างๆพี่น้อง น้องยายหลอน
น้ำบวบไหลก็ลงข้าง
ถูก ไปจักตัวอ่ะ
หกพุ่นได้
เบิดสองหรือบ่
ว้า
บ่เบิดตัว เบิดสองเลยนี่
นั่นอยู่
บ่ ผมเบิดสองเลยบ่
โอ้
เอาเอ้ย ลองเอาบรรยากาศยามค่ำมาฝากนำพี่น้อง ฟักทอง แต่ว่าบ่มีน้ำซดเท่านั้นแหละ <laughs> คือสิบ่แค้นไอ้ คือสิบ่จามเนาะ
อย่าเว้าหลาย มันสิแค้น
พี่น้อง นะ บีออกมานี่บ่เป็นหยังเด้ บีกับไข่เขาเลยนะ นึ่งกบมันสิเหนียว มันติดมือ
บ่คือซดน้ำเนาะ
มันเหนียวพร้อม
แต่ว่ามันแซ่บเด้นี่
แซ่บอีหลีพี่น้อง หากินยากเลยพี่น้อง กบบ้านเฮา เบิ่งทรงมันแต่อึด บ่มีแล้วเนาะ นี่จะเป็นกบอัน กบเลี้ยงหลายกว่า ข้าวอุ้ยมัน อุ้ย แม่ข้าวอุ้ย เดี๋ยว พี่น้อง ข้าวอุ้ย ได้ ข้าวอุ้ยได้ไหม
อ๋อ กินเบิดสองตัวแล้ว โพดฮะ อิ่มแล้วเว้ย
ค่ำมืดมา หมาก็เห่าเลย
นี่ก็แรงพี่น้อง นี่ก็แรง
แต่ว่ากระดูกมันนี่พวก ถ้ากินได้ก็กินนะพวกนั้น เพราะว่ากระดูกมันมีแคลเซียมเด้ แคลเซียม ผมมักกินแต่กระดูก แต่ก็แนะนำแขวให้ดีๆนะครับเด้อ <laughs> แขวบ่ดีอย่าไปง่ำนะ แจ่วเพิ่นแจ่วปลาแดก
ยำบ่ได้ละ
โอ้ย มันเป็นสองสามตัว
สองตัวอิ่มแล้ว
ยาย เอาขาโอ้ยยาย พี่น้อง บีบเลย มา เอ้าไปแล้วนะ <laughs> เอาเนี่ยติดแมงวันพี่น้อง หมามันเอาไปติด แก้มมันหอม จือบ่
มึงเอาไปกินของแมงวัน ของแมงวันเอาไปกินมา
นี่ไข่กันตัวนี้แม่ ไข่ได้แม่
เออ
กินขากินไข่ยายกินได้หลาย จะได้อ้วน
อิ่มเลยเว้ยสองตัว อิ่มจ้ะ
กินหลาย ไข่กับข้าวเอ๋ แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
ฝนก็จะตกเพราะฝน
เนาะ อิ่ม มีไปเนี่ยเบิดจนเบิดเนาะ ไข่เข้าอีก
พ่ออิ่ม คำว่าอิ่มก็กินบ่ได้
เบิ่ง
เอาเลย
กินให้ยายกันนะ
สองตัวมันก็พอแห้งนะ แซ่บตัวละหอมคนใส่เนาะ ห่วยๆ เนาะ
แซ่บขนาด สั่งแต่แมงวันพี่น้องเอ้ย ขอโทษหลายๆ เด้อ เจ้าถิ่นหลายแฮง ขนาดยังค่ำนี่ยังบ่นอนอยู่
เนาะ
สงสัยมันเฮ็ดโอทีขึ้น
<laughs> แม่น <laughs> โอที
เฮ็ดโอที เอา กบนา หนึ่งกบนาสมุนไพรพี่น้อง หกตัว มีตัวไข่เซ็ตเลยพี่น้อง แซ่บของแท้เลยพี่น้องเด้อ เป็นกบนาที่หายากคือกันนะครับ เมื่อก่อนกินกบนา ป่นกบนาใส่แมงดา แซ่บ มื้อนี้ก็น้อย อันหนึ่งก็สุดยอดขนาดพี่น้อง ได้กินโดนแล้วเนาะแม่เนาะ
เออ
ก็ถ้าคลิปบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกซับสไครบ์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ มื้อนี้เอาบรรยากาศมันค่ำๆ มาฝากนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำ เอา มื้อนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ